ดวงน่าจะดีแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ คนไหนมีแม่ก็รักแม่ให้มากๆนะคะ อืม พี่จันก็มีแม่ค่ะ แต่อยู่บนหิ้งค่ะ ลูกคนไหนที่ติดตังแม่ ใช้เงินแม่คืนมา แม่ก็อวยพร ให้ลูกคนนั้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ อืม แต่ตอนนี้รู้สึกลูกแม่จะดีแล้วนะ อืม ตั้งแต่แม่โพสต์ไป ว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดี ก็ขอบใจนะ ที่เอาเงินมาคืนแม่ ขอบใจมากๆนะจ๊ะ ขอบใจในวันแม่พรุ่งนี้ ก็ขอให้ลูกๆทำตัวน่ารักน่ารัก อ๋อ ไม่ต้องซื้ออะไรให้แม่กินหรอกนะคะ แค่หนูอะเอาเงินมาคืนแม่ แม่ก็ดีใจแล้ว น้ำตาสิ้นไหลแล้วค่ะ ไหลมากๆเลย ขอบใจนะ ที่คืนเงินแม่มา ขอบใจนะ แล้วก็ขอให้ลูกๆเจริญรุ่งเรืองนะคะ <laughs> ขอให้รวย ขอให้มีเงินพันล้าน ร้อยล้านนะคะ เมื่อลูกรวยลูกเจริญแล้ว ลูกก็จะได้ไม่ต้องมา พึ่งแม่ไงล่ะคะ สวัสดีวันแม่ค่ะเพื่อนๆ ขอให้ลูกๆก็น่ารัก น่ารักทุกวันเป็นลูกดีๆของแม่นะคะ อืม เราก็เป็นแม่คน คนนี้ก็เป็นแม่คน และตัวลูกก็เป็นแม่คน เป็นพ่อคน ทำดี ลูกของลูกของลูกของลูก ก็จะมองเรา เป็นไอดอล ไอดอล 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 นะคะ ถ้าทำไม่ดี ลูกเราก็จะมองเราเป็นไอดอล ไอดอล ไอดอล ที่ไม่ดีนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ จากพี่จันคนสวยค่ะ บ๊ายบาย